ค่ะทำไม Starbucks เนี่ยจะต้องมีความนิยมลดลงนะคะ หลังจากที่ขายได้มาตลอดตั้งหลายปีศตวรรษอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่มีอะไรที่จะจีรังค่ะ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็หมดไปนะคะ จากที่วิเคราะห์กันมาแล้วก็แคะกันมานะก็คือเกิดมาจาก 3 ประเด็นด้วยกันนะคะ ก็ 1ก็คือเงินเฟ้อซึ่งเงินเฟ้อเนี่ยก็เหมือนท้องเฟ้อนะคะท้องอืดไม่ใช่นะท้องเฟ้อ <laughs> เงินเฟ้อก็คือเราก็รู้กันว่ามันก็เฟ้อไม่อะไรมาก แต่ปีนี้มันก็เฟ้อมากกว่าปกติค่ะ เพราะว่าแบบมันมีสงครามด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบทุกคนก็รัดกระเป๋ารัดเข็มขัด เอออะไรเงี้ยรัดกางเกงทุกสิ่งอย่างเพื่อให้ใช้อะไรที่แบบประหยัดมากขึ้นอะไรเงี้ยคือตอนนี้พุ่งตรงนะธุรกิจที่จะรุ่งเรืองเนี่ยก็คือแบบธุรกิจที่ดีแล้วก็ถูกนะคะแบบสุกี้ตีน้อยเพื่อถูกราคาและย่อมเยานะคะเพราะว่าผู้บริโภคเนี่ยก็ต้องระวังก่อนเนาะอะไรเงี้ยสองก็คือแบบเหมือน ไอคือแบบ location อะไรเงี้ยหลายๆอย่างก็คือแบบ location คือตอนนี้ไม่จำเป็นต้องแบบเหมือนมีร้านค้าหรูหราหมาเห่าอะไรอย่างงี้ไงคือแบบเป็นร้านอาหารร้านอะไรเงี้ยก็คือเขาก็สามารถ drive to อะไรก็ได้อะไรเงี้ยก็เออจริงๆมันมีแค่สองประเด็น <laughs> ลืม ค่ะก็แบบว่าเหมือนอ๋อใช่สามอันที่สามก็คือมีคู่แข่งมาเยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็คือทำเองก็ได้ drip กาแฟกินก็ได้เออกินเองที่บ้านก็ได้หรือจะ drip รถก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ปะฮะก็ไม่จำเป็นต้องไปร้านกาแฟเลยนะคะดังนั้นทำให้ยอด Starbucks Starbucks ของเราเนี่ยนะคะก็ยอดตกฮวบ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 ลงมากันนะคะก็มาดูกันว่าจะเห็นว่าละไม่มีอะไรที่จะ แบบอยู่คงทนนะคะต้องรู้ไว้คือมีหลายร้านธุรกิจแฟรนไชส์ที่ก็สามารถจะล่มสลายไปตามกาลเวลานะคะก็ ค่ะสู้กันต่อไปค่ะ